สวัสดีครับผม คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่ผมเล่นเกมนะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่ในเกม Super Animal Royale นะ พูดถึง Royale มันก็ต้องเป็นแนวโดดร่มอยู่แล้วใช่ไหมอะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาน้องจิ้งจอกสีส้มสุดน่ารักตัวนี้ไปเดินเล่นกัน แค่เดินเล่นนะ จริงๆ เสียงของผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งตื่น ข้อความข้างล่างเราไม่ต้องอ่านก็ได้นะครับ เพราะว่าผมอ่านไม่ออก แต่ผมฟาร์มของเสร็จแล้วผมจะไปหาล่าคนเลยนะครับ กล่องอะไรเนี่ย เฮ้ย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  เกือบตาย ปืนอะไรวะเนี่ย อ๋อ ปืนเดียวกัน อ๋อ กดตัว Q เพิ่มเลือดนะครับ เสียงแบบเหมือนกินยาแล้วมีพลังอ่ะ มีของอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหาทางเข้าไปฟาร์มของข้างในดีกว่า ไม่น่ามีคนนะ ได้ยาแล้วครับ เฮ้ย ปืนอะไรวะ สีม่วง ลองยิงนะ เฮ้ย เฮ้ย แปลกดี เดี๋ยวผมลองเล่นปืนนี้ดูดีกว่านะ แล้วส่วนสีเขียวอันนี้ <laughs> มันคืออะไรอะ ที่หายใจอะ ช่างมันครับ ใส่ไว้ก็น่าจะดีอยู่ สีเหลืองนี้คืออะไร ลองเก็บดูก่อน อ๋อ มันจะเป็นระเบิดกล้วยนะครับ เดี๋ยวทิ้งปืนอันเดิมไว้ตรงนี้ มีคนมาแล้วครับ ปืนสีม่วงรูดเข้าไป ตายเลย โอ้ แรงอยู่นะครับปืนนี้ เดี๋ยวผมเล่นจนจบเกมเลยดีกว่า ผมไม่รู้ว่าผมจะตายเร็วหรือเปล่านะ แต่ผมจะเล่นจนผมตายนั่นแหละ ผมว่าเดี๋ยวเดินเข้าวงดีกว่าครับนะ เดี๋ยวจะโดนไอ้หมอกพิษสีเขียวตายเอา แถวนี้มันจะเป็นแบบอารยธรรมจีนอะไรอย่างงี้นะครับนะ โอ้ มียาสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวผมเก็บอันนี้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครวะ เฮ้ย นินจาเหรอ ทำไมเร็วจัง เดี๋ยวผมจะเก็บนินจาคนนี้ให้ดูนะครับนะ ทุกคนเห็นมังกรไหมครับ มังกรสีน้ำเงินตัวนี้ ผมจะขี่มัน นี่สนุกแน่ เดี๋ยวผมจะเอามังกรมาถอนหญ้าดีกว่านะครับ มันรกเกิน ถอนให้ฟรีๆเลยนะครับ จ้วงเข้าไป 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 ช่วยผมด้วย ผมโดนตัวประหลาดวิ่งไล่นะครับ ตัวห่าอะไรไม่รู้ เฮ้ย สองตัวเลย ตามไม่ทันหรอก ตามไม่ทันหรอก เพราะว่าผมวิ่งเร็วกว่าเยอะเลยอะ นี่ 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 โจ๊ก โจ๊ก เดี๋ยวผมจะมาแก้ตัวในตาที่สองนะครับ ตาที่แล้วถือว่าแบบออมๆไง ซ้อมๆไป ยังไม่เอาจริงนะ แต่ตอนนี้ผมจะมาเอาจริง อาจจะได้ที่หนึ่งก็ได้ มันพุ่งเร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอ ผมกลัวฟาร์มไม่ทัน มันจะตายเอา โอ้โห อะไรวะ ไม่ทันได้เล่นเลย โน้ตบุ๊กของผมจะระเบิดแล้วครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย